ดู เขามารอ เขามารอ ขอขอบคุณ ที่เข้ามาชมคลิปของอ่าหมาจร ชื่อเขาชื่อซอมบี้ ผมตั้งเอง เนี่ยเขากำลังมองอยู่ วันนี้ผมได้ซื้อไก่มา เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นางนะ แต่นี่นางกำลังมารออยู่ เนี่ย ว่าไงจ๊ะ มารอเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ มารอ เห็นไหม นางรออยู่หน้าบ้านครับผม นางรู้ว่า อ่า เดี๋ยวให้ ให้หนึ่งชิ้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปให้ นี่ ตอนนี้นางกำลังนั่งรออยู่หน้าบ้าน ตอนนี้เราค่อยๆเอาไปให้นาง จริงๆนางยังไม่มีชื่อผมเลยตั้งชื่อเป็น ยายซอมบี้ มา มาเร็ว มาเลย มาเอา มาเอาเร็ว นางก็ยังไม่กล้าเดินมา จะกินไหม ดู เอาเร็ว เนี่ยชิ้นใหญ่ๆเลย มาเอาเร็วเร็วเร็ว นางก็ยังกลัวอยู่ คือเราต้องไปวางให้อ่ะมาเร็วเร็วเร็วอ่ะเอามาเอาเร็ว เอาให้ เอาเร็ว เอามาเอาเอาเร็วเร็วเร็ว มาเอา นางยังไม่กล้าเดินมาหา คือ คือนางมาหานะ เวลาผมขับรถเข้าบ้านนางก็จะมารอแล้วก็มามองตรงประตู ทุกวันเลย แต่เวลาเราจะเอาไก่ไปหรืออาหารไปให้เนี่ย นางจะไม่เข้าใกล้ เหมือนเราจะให้เราวางไว้อะ เอาดิ มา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 ขอลูบหัวหน่อย มาเร็ว อ่ะ นางคงไม่มาผมจะไปวางไว้ดีกว่า อ่ะเอาวางไว้อ่ะ เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอามาเร็วอ่ะ อ่ะ อ่ะ เอาเร็ว เอา มากินมากินเอาเร็ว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  เอาไหมอ่ะ อ่ะ อันนี้เขาฝากมานะ อันนี้คือ คนที่ชมคลิปครั้งที่แล้วอะเขาฝากมาให้ นางนางกำลังเดินมาอ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะเร็วเร็ว เร็วเร็ว เอามาเร็วเร็ว เอาวางเอาวางเอาวางอ่ะ เราต้องวางให้เขา เอามาเอา สรุปวันนี้เราไม่ได้จับนาง เอามา มาเอามาเร็วเร็วเร็วเนี่ย อ่ะ โอเคขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี